พ่อใหญ่
หือ
จะอยู่ทีมใด
โอ้ยคันเว้าเรื่องใจก็ทีมคู่หมอนอิงแหล้ว
เอาทีมคู่มอดอิงอีหยังจะเว้าเรื่องอีหยังข่อยเว้าเรื่องฟุตบอล
<laughs> ที่
โอ้ยอีหยัง
เอาฟุตบอลสิเอาจักแล้วเนาะ
อีหยังของเจ้าพ่อใหญ่คำผาน
ข่อยก็
พ่อใหญ่คำผานงบประมาณหลวง
อยู่ในหัวข่อยมันหมุน หมุนอยู่แต่นำเรื่องนี้เนาะ
บ่
เออ
นอนบ่หลับแม่นบ่
เออกับฟุตบอลกับอันลิเวอร์พูล
อ๋อจังสันแม่นบ่อ้าวล่าสุดพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงได้ออกมาโพสต์เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
อืม แมน เออ
ว่าจังไดติคนที่ดังเพราะดูดคลิปอุ๋งอิงมีตัวตนเพราะอุ๋งอิงมีสิทธิ์อะไรมากระแนะกระแหนน้อง
อืม
งงว่าสั่น
อืม
อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงจังได้ออกมาโพสต์จังสี่พ่อใหญ่
แมน
ถ้าเว้าถึงอ่าคือว่าที่น้องโพสต์เนาะที่ครูหมอนอิงโพสต์เพราะดูดคลิปอุ๋งอิงมีตัวตนเพราะอุ๋งอิงหนึ่งละเฮาต้องคิดถึงคนที่อยู่ในโลกโซเชียลแม่นบ่
อืม แมน
มีตัวตนเพราะอุ๋งอิงดูดคลิปอุ๋งอิงถ้าแม่นข่อยตั้งข้อสังเกตก็ต้องหมายถึงยูทูบเบอร์บ่พ่อใหญ่
ประมาณนั้น
อ่าต้องยอมรับพี่น้องว่าสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าพ่อตั้งแต่น้องมาเข้าวงการหมอร้องหมอลำเฮ็ดให้วงการหมอร้องหมอลำมีชีวิตที่ว่าขึ้นแม่นบ่
อืม
รวมทั้งคนที่เป็นสายยูทูบเบอร์หลังจากที่ว่ามาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหลายคนมีตัวตนเพราะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมีรายได้เพราะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แมน อืม
แล้วการที่คุณมีตัวตนเพราะน้องมีรายได้เพราะน้องมันสมควรบ่ที่ต้องไปกระแนะกระแหนลับหลังน้องจังสิแหมเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับพี่น้องเห็นแซะกันหลาย
อืม อืม
มาลัยทิพย์บ่อ่าบ้านทิพย์บ่
อืม อืม
แม่นบ่เสียงไหลบ่เสียงบ่มวนเป็นตะเอาไปอยู่วงสองวงสามวงสี่วงห้าจังสิแหมพ่อใหญ่
อืม อืม ไม่แซะเฉพาะอุ๋งอิง
จังใด
แซะล่ามอดยูทูบเบอร์
อ้าวแซะล่ามมาฮอดยูทูบเบอร์
เออ
เขาหาเขาให้เจ้ากินบ่พ่อใหญ่
เออ คืออวยเพิ่นคักแท้โดนกันเกือบทุกช่องที่ทำข่าว
อ้าว
อ่า ของน้องอุ๋งอิงที่ทำข่าวดีๆ ว่าจังซั่นซะ โดนกันทุกคน
ค่ะ
แล้วถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทำให้เกิดยูทูบเบอร์หน้าใหม่ๆ
ค่ะ
หลายแห่ง โดยเฉพาะสายหมอนี่แหละ สายหมอลองหมอลำพี่น้องสิเห็นได้ว่า
ค่ะ
โอ้โห เปิดไปใส่นี่ พ่อตั้งแต่คลิปน้องอุ๋งอิง
ค่ะ
อืม
แล้วบางคนคือว่าเริ่มทำ YouTube เพราะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยเด้สิเห็นหลายๆคนมีการทักมาหาพญาคำผานขอคำปรึกษาขอคำแนะนำอยากทำยูอ่าอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากทำคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงเพราะน้องอุ๋งอิงเพิ่นเว้าเลยว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์เพราะน้องอุ๋งอิงอยากทำอยากพูดถึงน้องอุ๋งอิงแล้วสำหรับครูหมอนอิงเนาะพี่น้องเนาะต้องยอมรับบ่ว่าสิเป็นกระแสอะไรก็ตามที่เขามาหาน้องดรามงดราม่าบ่
อืม อืม อืม
อ่าหรือแม้แต่การแสดงบนเวทีมีคนดึงแขนดึงมือน้องอุ๋งอ่าน้องครูหมอนอิงนี่ถือว่าเป็นคนแรกๆที่เป็น safety zone ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืมเป็น
ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ครั้งนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าเกี่ยวกับกระแสแซะน้องนี่ เห็นมาโดนแล้วพ่อใหญ่เห็นมาโดนแล้ว แล้วล่าสุดบ่แม่นเฉพาะหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเท่านั้นพี่น้อง
อืม
บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งกะเดือดบ่แพ้กัน
อืม
เมื่อคืนนี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ได้ออกมาโพสต์ว่าจังสี่พี่น้อง ปากดีนักเพิ่นว่ามีตัวตนทุกมื้อนี้บ่แม่นลูกสาวบ้านหลังนี้บ่ทำเป็นมาปากดี
อืม
มีตัวตนทุกมื้อนี้บ่แม่นลูกสาวของพ่อแม่พี่น้องบ้านหลังนี้บ่เพิ่นว่าโอ้โหเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านออกมาโพสต์จังสี่ลูกบ้าน
อือหือ กะ
ปรบมือรัวๆพ่อใหญ่
เฮ้ตามเลยทีเดียวเนาะ
เฮตามเลย
ได้อีกหลายสมัย
ได้อีกหลายสมัย
ค่อยบอกเลยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นี่ได้อีกหลายสมัยแม่นบ่
<laughs> หลายสมัย อยู่ในใจลูกบ้าน ว่ากันว่าลูกบ้านนี่แสนกว่าพุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้อ่าแล้วหลังจากหันเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิเห็นได้ว่าทางด้านคู่หมอนเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์อีกเมื่อกลางดึกพี่น้อง
อืม ค่ะ
อืมซึ่งว่ากันว่าเบิ่งข้อความเบิ่งโพสต์แล้วก็เป็นการสิว่าจังไดล่ะอ๋อเหรอประมาณนี้นะ
อ่า
เออ
พี่หมอนคิดไปเองครับประมาณนี้แม่นบ่
อืมซึ่งทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นี่ล่ะพี่น้องก็ได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคุณป้าน้าอาแฟนคลับลูกสาวทั่วโลกพวกเฮาเข้าไปให้กำลังใจกับคุณครูหมอนอิงของพวกเฮากันเยอะๆนะครับเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
อืมแล้วก็มีการคอมเมนต์ทางฝ่ายพุ่นยังแซะบ่ทันเลิกอีกอยู่เพิ่นว่าเป็นกำลังใจให้คุณครูหมอนเด้อครับอืม
ค่ะ
ร่วมตัวประท้วงเลยก็มีว่าจังซั่นซะ
อืม
เออซึ่งกะที่ว่าจังไดล่ะมันลุกลามไปไกลบ่เฉพาะครูหมอนเท่านั้นบัดที่นี่บางท่านอีกหลายๆคนก็บอกว่าพลังเงียบพร้อมปกป้องทีมงานรถตู้ทุกคน
ค่ะ
ทุกเหตุการณ์ครับผมนั่นแสดงพลังเห็นว่าเออนี่ล่ะเพิ่นว่าอืมซึ่งทางเรื่องนี้ก็ดูเดือดบ่แพ้กันพะนะ
อ้าวก็เรียกว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเวลาที่น้องเจอดราม่าหรือว่าเจอคนแซะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นล่ะน้องก็บ่มีการเคลื่อนไหวอีหยังบ่ได้มีการออกมาโต้ตอบหรือว่าอีหยังดอกพี่น้อง
อืม อืม
แม้แต่ใน Facebook ส่วนตัวของน้องน้องก็บ่เคยที่สิน้อยนักน้อยหนาที่สิออกมาโพสต์ส่วนมากจะเป็นโพสต์การส่งงานเป็นพลังบวกให้กับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่แล้วก็เฮ็ดคลิปอ่าพ่อแม่อย่าเบิ่งคลิปหลาหลายเด้อจ้าเดี๋ยวสิบ่มีเวลาพักผ่อนจังซี่แหมเออก็คือความห่วงใยความน่ารักของลูกสาวเนาะแต่เมื่อลูกสาวบ่ได้ออกมาโต้ตอบอีหยังก็สิมีนี่ล่ะ
อืม อืม
เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่รวมทั้งครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงนี่ล่ะพี่น้องที่ออกมาคอยปกป้องมาเป็นเกราะกำบังให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงว่าสั่นทอพ่อใหญ่
แมน
อืม
โอ้ดูเดือดพี่น้อง
ดูเดือด
บอกเลยว่าดูเดือดแมน
เดือดยิ่งกว่าน้ำร้อนแม่นบ่
อืมก็ถือว่าเอ้า
เอา
เฮาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วกันอ่าหลังจากเจอเรื่องเล่าวที่ว่า
ค่ะ
อ่าฮ้อนๆอืมเฮ็ดให้อารมณ์นี่ขุ่นมัว
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็สิได้เห็นมุมดีๆอ่าของเรื่องนี้อยู่พี่น้อง นั่นก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอิง รวมตัวรวมพลังอ่าปกป้องในสิ่งที่ตัวเองรัก
ค่ะ
ออกมาปกป้องคนที่ว่ากันว่า ที่สมควรปกป้อง อืม มาแสดงพลังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ค่ะ
ว่าจังสันซะ อืม เนาะ เอา
อ่ะ เอาเป็นว่าผู้ใดมีหน้าที่อันใดที่เพิ่นเห็นสมควรเนาะ
อืม
อยากแซะก็แซะไป แต่ว่าเฮาก็มาร่วมส่งกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทีมงานรถตู้ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อย ครูหมอนอิงดีกว่าพี่น้องนั่นล่ะให้เพิ่นมีกำลังใจในการทำงานในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาเฮ็ดผลงานดีๆออกมาให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกัน เพราะว่าถ้าสิไปไปสนใจกับพลังลบหลายมันก็บ่ไหวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม
อ่ะเอาสู่พลังบวกดีกว่าพลังบวกเยอะกว่า
แม่น เอาแล้วอันลูกอิ่มเป็นจั่งใดเนี่ย
ค่ะ
อุ้มอิ่มเฮา
อุ้มอิ่ม
เออ เห็นออกมา อ่าสิว่าจังใดล่ะ ออกมาโพสต์บ่หรือว่าจังใดอืม
อ๋อ เกี่ยวกับกรณีที่ว่าเชิดน่ะบ่
อ่า อ่า
อ๋อ เชิดใส่ให้ให้แอดมินท่านหนึ่งแม่นบ่
อืม
อ่า อันนี้ก็บ่มีหยังไม่มีอะไรในกอไผ่น้องอุ้มมีว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แค่ว่าไม่ได้ยินเท่านั้นเอง
เข้าใจผิดกันไปเฉยๆเออเพิ่นก็มีการทัก
เข้าใจผิดกันไปอ่ะ ค่ะ
อ่า ไปเคลียร์แล้วเรียบร้อยว่าซั่นว่าอ่ะ
ค่ะ
ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะเอาจังซั่นล่ะพี่น้องเอา
ค่ะ
ก็ไปส่งกำลังใจให้บ่ว่าสิเป็นครูหมอนแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงว่ากันว่าไปให้กำลังใจลูกสาวหลายๆ
ค่ะ
มื้อแลงนี่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมพี่น้อง อยู่ที่อบต.อุ่มเมา
ค่ะ
ตำบลอุ่มเมาอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะอืมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงอีกคือเก่าเหมือนเดิมแต่ตัวเออแต่ว่าสังเกตบ่
ป่ะ
เดี๋ยวนี้เอ่อโปสเตอร์คิวการคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าพี่คำมอดซึ่งว่ากันว่า
ค่ะ
อยู่อยู่ตรงกลางของโปสเตอร์อ่ามีการอ่าที่ว่างใดล่ะขยายรูปของพี่คำมอดนี่
อืม อืม
อ่าใหญ่ใหญ่ขึ้นเด่นอืมเด่น
เด่นว่าซั่นเถาะเด่นขึ้น ค่ะ
อืมก็บ่งบอกถึงว่านี่ล่ะ ตอนนี้กระแสของอ้ายกำลังมาแห้ง
อืม
เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นตัวชูวงอีกคนหนึ่งเป็นศูนย์หน้า
เชื่อว่าอีกไม่นานพี่คำมอสเพชรบ้านแพง
อืม
หรือว่าพี่คำมวลเพชรบ้านแพงนี่แหละพ่อใหญ่
อืม
จะเป็นศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนพี่น้อง
อืม
อย่าลืมให้กำลังใจเพิ่นหลายๆ
แม่น
ดีใจนำอ้ายชายเพิ่นเนาะพี่คำม่วนเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ถูกต้อง อืม
อ่ะจังสันบ่
อ่ะ อืม
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ